สวัสดีครับผมบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวรถบ้านๆนะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถบ้านๆจริงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามากันดูใกล้ๆดีกว่าที่บอกนะฮะ คือลูกค้าทุกคนถามพี่บอยมาว่าพี่ผมอยากดูรถบ้านๆบ้างคือนี่วันนี้ได้เห็นเลยนะฮะรถบ้านๆขุดมาเลยนะครับสำหรับลูกค้าคันนี้นะฮะต้องบอกว่า เยินทั้งคันอ่ะเดี๋ยวมาดูฮะเอาเนี่ยคืออะไรรู้ไหมฮะ นี่มันคือสีโป๊หมดทั้งคันนะฮะซึ่งลูกค้าเนี่ยจอดทิ้งไว้นานแล้วแล้วก็ไม่ได้ใช้งานนะฮะก็เลยอยากบูรณะใหม่นะฮะคือตั้งแต่กระโปรงหน้าแก้มท้ายกระโปรงหลังเนี่ยฮะ คือแล้วก็เพิ่งใส่ล้อมานะฮะ จอดนานนะฮะแล้วก็เอามาใช้แล้วบอกว่าพี่ผมอยากได้แบบ พี่ผมอยากทำร้านพี่นะฮะแบบ ของบราคาแบบไม่แพงนะฮะนี่ผมก็จัดให้นะฮะแค่ค่าโป๊ทั้งคันเนี่ยนะฮะเมื่อกี้เพิ่งโป๊เสร็จนะฮะก็โดนไปประมาณ ห้าพัน บาทนะฮะค่าโป๊สีหมดเลยแล้วก็โป๊เสร็จเนี่ยเราก็จะมาแรปนะฮะ นี่เริ่มทำแล้วนะฮะเดี๋ยว เรามาดูกันอีกทีนะฮะอ่ะตอนนี้เป็นไง พอเริ่มติดแล้วก็สวยเลยนะฮะ เป็นไงฮะ แจ่มไหมฮะ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า คันนี้นะฮะ ตอนเสร็จจะสวยขนาดไหนก็ฝากติดตามชมนะฮะฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์สำหรับ วีออส คันนี้นะฮะปีศูนย์ห้านะฮะอยากได้รถบ้านๆผมจัดให้แล้วนะฮะแล้วมาดูตอนเสร็จฮะแล้วก็จะสวยขนาดไหนบูรณะใหม่กับร้านบอยสติ๊กเกอร์ปัง วันนี้นะฮะเราก็ต้องบอกว่า สิ่งที่รอคอยวันที่รอคอยสำหรับลูกค้าที่คอมเมนต์กันมาเยอะมากอยากดูเจ้า วีออส คันนี้ฮะที่เก็บจากสุสานแล้วมาทำใหม่นะฮะต้องบอกว่าเป็นรถสุสานเลยก็ได้ว่าได้เพราะว่ารถเนี่ยโคตรแบบคือโป๊ทั้งคันจริงๆแล้วตอนที่ผมส่งไปในวิดีโออันแรกเนี่ยก็คือเป็นวิดีโอที่โป๊แล้วนะแต่ก่อนหน้าเนี่ยคือสีมันจะแตกเยอะมากทั้งคันเลยอันนี้ก็เป็นรถลูกค้าที่โปรมาแล้วนะฮะก่อนหน้านี้ก็จะยับเยินกว่านี้มากซึ่งลูกค้าบอกว่าอยากทดสอบเรานะฮะสำหรับรถคันนี้งั้นเราไปชมคลิปกันต่อครับ บอกได้เลยเหมือนการทดสอบรถเลยนะฮะอ่ะอย่างแรกนะฮะงานของเราเนี่ยตัวเป็นสีแดงนะฮะเงามุกสีฉ่ำเงามากนะฮะสำหรับรถคันนี้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย คือติดกระโปรงหน้านะฮะ เป็นคาร์บอน Kevlar นะฮะซึ่งต้องบอกว่า ลูกค้าอยากได้เป็นแนวซิ่งนะฮะเราก็จัดให้ได้แล้วก็ลูกค้าได้มีการเปลี่ยนล้อแม็กเข้ามานะฮะติดพวงมาลัยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูทีการเก็บงานของเรานะเก็บรายละเอียดทำงานรวดเร็วมากใช้ประมาณห้าวันเสร็จนะฮะเพราะว่าคันนี้มีการโปรมีมือจับนะฮะเป็นสีแดงแล้วก็รายละเอียดติดทั้งสเกิร์ตติดทั้งประตูติดทั้งก้านจับติดทั้งชิ้นเล็กๆกันชนกันขอบนะฮะ เราเป็นแบบงานเรียบร้อยไม่มีรอยจีบนะฮะสังเกตไหมฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเก็บขอบเสร็จนะฮะแล้วมาเก็บไฟท้ายดูนะฮะตามหัวมุมต่างๆนะฮะก็อยากผู้ชมให้มาดูใกล้ๆนะฮะนี่การเก็บขอบหัวมุมเข้าหัวมุมเสร็จนะฮะแล้วก็เข้าตามรายละเอียดต่างๆชิ้นหลังมีกระสเกิร์ตนะฮะเก็บเข้าด้านในนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญลูกค้าอยากเป็นซิ่งนะฮะอยากให้เราตัดดำนะฮะก็เลยเป็นคาร์บอนตัวฝาด้วยนะฮะงานตัวนี้เหมือนแท้มากนะฮะสำหรับลูกค้านะเป็นงานอ่าลายสองนะฮะมันก็ติดเป็น Kevlar คาร์บอนไปด้วยฮะนะฮะอ่าเป็นปกติเป็นโครเมียมเขาเรียกว่าอะไรนะตัวไขกุญแจตัวเปิดนะ แล้วก็นะฮะตามสเกลต่างๆคันนี้นะฮะก็บอกกับผู้ชมเลยนะสีจริงสวยงามมากนะฮะภายในก็ค่อนข้างจะมาไปดูกันหน่อยแล้วกันไหนๆมาดูภายนอกแล้วมาดูภายในกันหน่อยภายในก็เนี่ยก็มีการเปลี่ยนพวงมาลัยมานะฮะ ทำไฟขานะฮะเปิดประตูก็จะเป็นไฟขาเราก็ทำนะฮะเป็นเสร็จนะฮะคันนี้ก็ทั้งสีโป๊ด้วยนะฮะตาม ตามใจลูกค้าดีกว่านะฮะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากให้ลูกค้าแพงนะสำหรับคันนี้นะคันนี้เนี่ยจบอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทรวมทั้งสีโป๊นะฮะส่วนเกรดสติกเกอร์นี่ไม่ได้แบบว่าตัวท็อปมากก็ใช้กลางๆนะฮะประมาณ สองถึงสาม ปีนะฮะแล้วก็มีปัญหาอะไรก็เข้ามา service ได้นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดนะสนใจในการ wrap สติกเกอร์ผมไม่ได้ wrap สติกเกอร์แค่รถเนี่ยฮะ รถสปอร์ต รถเอ่อซุปเปอร์คาร์ รถบ้านรถกระบะเราก็มีครบนะฮะนี่แล้วก็มีการทำลายข้างด้วยนะฮะอยากให้เข้ามาที่นี่นะฮะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะเข้ามาเส้นแพร่กษานะฮะร้านบิ๊กซีเอ้ยเราไม่ได้เปิดแล้วเราปิดไปแล้วนะฮะสำหรับลูกค้าสนใจใน สาขาพี่บอยแพร่กษานะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าไม่รู้ก็ขึ้นเพจได้เลยนะฮะบอยสติ๊กเกอร์ปากน้ำศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ตัว หนึ่ง สี่ เก้านะฮะสำหรับรถคันนี้นะฮะก็ฝากติดตามด้วยนะฮะ สวยงามจริงๆนะอยากบอกว่าสีจริงนี่เงาเงากว่าสีรถยนต์มากเลยนะสำหรับงานฟิล์มตัวนี้นะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับใครกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้บอยด้วยสวัสดีครับ ไป